เป็นลูกชาวนาจริงเหรอ
เป็นลูกชาวนาจริงค่ะพ่อกับแม่เป็นชาวนามาเลยตอนเรียนปวชที่ต่างจังหวัดนะคะกินก็ยืมทุนเรียนแล้วเสร็จแล้วมันเหมือนแบบว่างบมันหมดอะไรเงี้ยค่ะกินก็เลยต้องมากรุงเทพมาเพื่อทำงานส่งตัวเองเรียนณตอนนั้นอ่ะเป็น QC โรงงานผลิตรองเท้าค่ะที่แรกตอนเราเรียนปวชเราก็อยากเป็นเลขานุการนะคะแต่ก็คือไม่ได้ตรงสายเลยก็คือไม่ได้ทำงานที่ตรงสายกับตัวเองแต่ณตอนนั้นอ่ะตำแหน่งอะไรว่างก็ต้องทำค่ะเพราะว่าอยากส่งทั้งตัวเองเรียนส่งทั้งเงินให้พ่อกับแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
QC ก็คือควบคุมคุณภาพ
ใช่ค่ะ
ก็คือทำงานในโรงงานว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
พูดภาษาโรงงาน
เป็นสาวโรงงานมาเลยค่ะถูกต้องเลยสาวโรงงานเลยใช่
<laughs> กลัวว่ามันจะเวอร์ไป จะใช่ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะสาวโรงงานมาเลยค่ะ
เอาละเริ่มต้นมาแบบนี้เลยเพราะต้องการที่จะเรียนหนังสือ
ใช่ ใช่ค่ะก็ส่งตัวเองเรียนเรียนวันอาทิตย์นะคะจบปวสค่ะ แล้วเสร็จแล้วอ่ะโรงงานอะค่ะเขาเพิ่ม แบรนด์สินค้าเป็นแผนกอีกแผนกหนึ่งกินก็ได้เลื่อนตำแหน่งไปเป็นประสานงานขาย
โปรโมทได้การ
ใช่ค่ะ
รับการโปรโมชั่นนี้
แต่ก็คือด้วยความที่เราอะอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีทั้งค่าคอมอะไรเงี้ยค่ะก็ขอเฮียไปเป็นเซลล์แต่เขาไม่ให้กินก็เลยลาออกณจุดนั้นเลยค่ะ
อืม
ใจเด็ดมาก
ใช่ <laughs> นั่นน่ะสิ
<laughs>
ตอนออกมีงานรออยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
ไอ้ยา
ไม่มีเลยแต่คิดว่าตัวเองขายของได้ค่ะก็ไปขายของอะไรเงี้ย
มันเป็นเหมือนจุดพลิก
จุดเปลี่ยนเหมือนกันเลยค่ะ
จุดเปลี่ยนท่านผู้ชมนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งที่หนึ่งนะฮะต้องตามมานะฮะว่าจุดเปลี่ยนครั้งที่
ใช่ ค่ะ
ต่อไปมันคือจุดเปลี่ยนอะไรมันจะมีหลายเปลี่ยนปั๊บออกมาแล้วมาทำอะไร
ก็มาเป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ค่ะในเมื่ออยากเป็นเซลล์เนาะก็แต่ก็คือไม่ได้เป็นเซลล์ที่แบบว่าเป็นตรงของบริษัทก็เป็นเซลล์ฟรีแลนซ์ก็คือไปตามร้านค้าค่ะถ้าจะเรียกก็คือเป็นหยิบปัว
อายี่ปัวถูกต้อ่ง
ใช ค่ะ
ขายอะไร
ขายรองเท้าค่ะหรือว่าแบบถุงเท้ารองเท้าแล้วแต่ที่ร้านค้าเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราคุ้นเคยกับเรื่องของสินค้ารองเท้ามา
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
จากนั้นแล้ว เรามาต่อยอดของเราเองเลย
ใช่ค่ะก็คือเดินทางไปหาร้านค้าอะไรเงี้ยค่ะเขาขาดอะไรเหมือนต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปหามาให้เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะมันเหมือนแบบว่าคนยังไม่เป็นออนไลน์คนยังเป็นออฟไลน์เราก็เลยเป็นเหมือนออฟไลน์เหมือนกันก็เดินเข้าหน้าร้านอยากขายของอะไรเงี้ยค่ะก็เดินไปเสนอลูกค้าเอาอะไรเงี้ยค่ะ
ที่บอกว่าตอนนี้นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งที่หนึ่งซึ่งก็หมายความว่ามันคงดีขึ้น
ใช่ค่ะ ดีขึ้นค่ะรายได้มากขึ้นกว่าที่เราทำงานประจำแต่เดือนแรกที่เราไปทำฟรีแลนซ์เราก็ได้30,000 40,000เลยค่ะ
ไอ้จ้า
ใช่
3-4 เท่าเลย
ใช่ค่ะเราก็เลยบอกอุ๊ยเราคิดถูกนะอะไรเงี้ยที่ออกมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรามีแรงผลักดันในการทำต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ มันคงไม่ใช่เรื่องของแรงผลักดันแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
อาจจะเป็นความมุมานะความมีมานะ
ใช่ใช่ค่ะ
ของคุณกรีนด้วยนะฮะบอกว่าจะไม่จบอยู่แค่นั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะคนที่มีความมุนะฮะคนที่ ต้องการที่จะผลักดันตัวเองก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จ ไม่หยุดอยู่กับที่
ก็คือพอจนกินทำด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงนะคะการออกต่างจังหวัดหรืออะไรมันเหนื่อยแล้วเสร็จแล้วช่วงปี59อะค่ะระบบออนไลน์มันบูม Facebook มันมาคนขายของแบบว่าเยอะในออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเปิดไปที่ไหนก็ขายของออนไลน์
อืม
กินก็เลยปรับตัวตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วแหละฉันต้องออนไลน์ เพราะว่าการที่เราจะไปหาลูกค้าเพียงแค่การเดินไปอะไปจังหวัดหนึ่งเราก็ได้แค่จังหวัดเดียวแต่ถ้าเราอยู่ในออนไลน์อะค่ะเราสามารถได้ทั่วประเทศเลยหรือแม้กระทั่งต่างประเทศได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กินก็เลยปรับตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ตั้งแต่ปี 59เลยค่ะ
โอ้โห 59
ใช่ค่ะ
59โอ้8 ปีที่แล้ว
ค่ะ
8 ปีที่แล้ว8 ปีที่แล้วนี่ออนไลน์เพิ่งจะเริ่มจริงๆนะ
ใช่ใช่ค่ะเริ่มบูมเริ่มบูม
โอ้วิสัยทัศน์เยี่ยมเลยแสดงว่าเรามองการไกลมากตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ไปได้ดีไหม
ไปได้ดีมากค่ะปี5960กินเริ่มขายของการตลาดดีสินค้าคุณภาพดีคนเชื่อถืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นทำให้เรามียอดกลับมาแบบมหาศาลเลยค่ะก็คือแบบหุยแบบยอดดีมากๆค่ะปี60เองอ่ะกินมีทั้งสินค้าเป็นของแบรนด์ดังแล้วก็เป็นแบรนด์ของตัวเองด้วยมัน
ขายอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นขาย
อย่าบอกว่าขายรองเท้านะ
ไม่ค่ะเปลี่ยนแนวเลยค่ะเปลี่ยนแนวจากรองเท้ามาเป็นเครื่องสำอางมาเป็นอาหารเสริม
อ่า แต่ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมว่า roller coaster
ใช่
เป็น รถไฟเหาะ
ถูกต้องค่ะ
มีขึ้นมีลง
มีขึ้นก็มีลง มีลงค่ะ เพราะว่ามันมียุคหนึ่งเนาะจะดังเลยแหละค่ะ
อืม
ก็คือแม่ค้าออนไลน์หมดความน่าเชื่อถือ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ ลูกค้าแบบไม่ได้สินค้าบ้าง ลูกค้าได้สินค้าไม่ตามคุณภาพบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้ ยุคของแม่ค้าออนไลน์ยุคหนึ่งเหมือนเปลี่ยนไป คนไม่ซื้อของ เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นเหมือนแบบว่าขายของไม่ได้ สินค้าสต็อกมากินจำได้ว่าบ้านสองหลังเต็มๆสต็อกแน่นค่ะ
อุ้ย
ประมาณ10กว่าล้าน
และไอ้ข่าวนั่นก็โผล่ขึ้นมา
ใช่ค่ะถูกต้อง
เราก็ติดร่างแหไปด้วย
ใช่ค่ะก็คือ
อืม
ตัวแทนไม่รับสินค้าแต่เราอะซื้อของจากโรงงานบริษัทมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะตัวแทนไม่รับสินค้าไม่โอนตังอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าขายปลีกก็ค่ะไม่รับสินค้าเราอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นความไม่ ทรยศต่อวิชาชีพหรือเปล่า ถ้าจะพูดแรงๆคราวนั้นนะฮะซึ่งเป็นข่าวใหญ่ยังจำได้กระทั่งทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะข่าวใหญ่มาก
ยังจำภาพที่ ไปจับภาพบอกอุ้ยเฮ้ยนี่มันทำผสมกันในตึกแถวนี่
ใช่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 กวนหลังบ้านนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเลยทำให้ความน่าเชื่อถือของแม่ค้าออนไลน์อะหมดไป
อะไร กวนหลังบ้านเลย ครับ อืม
กว่าจะกู้กลับคืนมาได้ก็นานเหมือนกันค่ะ